ทำเอาขาเผือกแทบนั่งไม่ติดเก้าอี้แล้วครับคุณผู้ชมครับเมื่อนักข่าวตัวตึงอย่างเต๋าทีวีพูลออกมาโพสต์ลอยๆปล่อยให้เดากันเองท่ามกลางความระอุของดราม่าแก้มบุ๋มขวัญยังไม่ทันเงียบหายไปครับจากกรณีดราม่านางเอกปลดสาวแก้มบุ๋มแบบฟ้าผ่าเพราะว่าไม่ชอบหน้าและก็ไม่อยากเล่นละครด้วยครับซึ่งต่อมานะฮะหวยเนี่ยก็ดันไปออกที่สาวขวัญอุษามณีซึ่งเธอนะครับก็ได้ออกมาเคลียร์ถึงประเด็นที่ถูกชาวเน็ตเนี่ยคาดเดาว่าเป็นเธอครับหลังที่แม่ลีคุณแม่ของดาราสาวแก้มบุ๋มเนี่ยไปออกรายการร้ายได้อีกแล้วพิธีกรเนี่ยถามว่าเรื่องที่ร้ายที่สุดของแม่ลีเนี่ยคืออะไรซึ่งแม่ลีนะครับก็บอกว่าเรื่องที่แก้มบุ๋มเนี่ยถูกกันซีนไม่ให้แสดงละครจนเป็นซึมเศร้าต้องไปรักษาที่โรงพยาบาลเนี่ยอยู่นานเพราะเราอุตส่าห์ตั้งใจจะมาเป็นดาราเราจะได้มีตัวตนพอเรามีตัวตนเราก็จะได้ขายของได้เราจะได้ไม่เป็นภาระสังคมตอนแก่ค่ะโดยสาวขวัญนะครับเผยว่าเกี่ยวอะไรกับพี่น้องเขาจะเล่นละครหรือไม่เล่นไม่เห็นเกี่ยวอะไรกับพี่เลยเออมีหลายคนถามพี่มาเหมือนกันนะพี่เคยเล่นละครกับน้องเขาเขาน่าจะเด็กกว่าพี่นะเมื่อก่อนตอนเจอตอนแคสงานเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เขายังคุยกับแม่พี่เลยเมื่อก่อนที่แม่เขาขายครีมอ่ะเขาก็ยังคุยกับแม่พี่เลยนะไม่มีอะไรเลยมันเกี่ยวอะไรกับพี่อีกอ่ะฮืออะไรก็ขวัญเนาะ
ใช่ต้นเหตุที่ทำให้แก้มบุ๋ม ไม่ได้เล่นละครด้วยกันไหมคะพี่เกี่ยวอะไรกับพี่ล่ะ น้องเขาจะเล่นละครหรือน้องเขาจะไม่เล่นไม่เห็นเกี่ยวอะไรกับพี่เลย เออมีหลายคนถามพี่มาเหมือนกันนะพี่ก็บอกพี่เคยเล่นละครก่อนแต่น้องเขาเขาน่าจะเด็กกว่าพี่นะ น่าจะเล่นละครกับที่ของดาราวิดีโอมั้ง เรื่องเก็บใจให้การเพื่อวันของเราหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดน่ะ เมื่อก่อนเจอกันตอนเทสงานคุณพ่อคุณแม่เขายังคุยกับแม่พี่เลยเมื่อก่อนที่แม่เขาขายครีมเขาก็ยังคุยกับแม่พี่เลยนะ ไม่มีอะไรเลยมันมาเกี่ยวอะไรกับพี่อีกอะ <laughs> อะไรก็ขวัญเนาะ ตอนนี้ใส่ต้มหูก่อน เอาแหละเราก็สวยสะบัดได้แล้วค่ะ
งานนี้คุณผู้ชมครับก็ได้มีการวิพากษ์วิจารณ์เป็นวงกว้างครับไม่พ้นแม้แต่เต๋าทีวีพูลนักข่าวฝีปากกล้าตัวตึงแห่งทีวีพูลครับก็ได้มีการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวนะครับระบุว่าการเปลี่ยนตัวนางร้ายหรือการเปลี่ยนตัวนางเอกเนี่ยเป็นเรื่องปกติในวงการละครไม่เห็นที่จะต้องออกมาเล่าเลยต่อมาคุณผู้ชมครับสาวแก้มบุ๋มนะฮะชีก็ได้ออกมาไลฟ์ขายของและมีช่วงหนึ่งเนี่ยพูดถึงประเด็นดังกล่าวด้วยนะครับว่า เราเนี่ยก็รู้อยู่แก่ใจว่าเราเนี่ยทำหรือไม่ทำพูดออกมาได้อย่างนี้ได้ยังไงว่าเราเนี่ยไม่ได้ทำแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะก็ไม่เป็นไรแถมเธอนะฮะยังพูดติดตลกอีกว่ายังไงเนี่ยฉันก็เกิดมาเป็นนางร้ายอยู่ละเรื่องแค่เนี้ยขี้ปะติ๋วไหนๆแล้วเรามันก็เกิดมาเป็นนางร้ายอยู่แล้ว สักครู่ครับแม่ลีเดินผ่านมากลางไลฟ์และพูดขึ้นว่าแม่มาทีหลังแต่ยังดังกว่าหาหมอจิตเวชเพราะเอายาคลายเครียดมากินไม่ได้บ้า
นี่ทำหนูแล้วทำไมเป็นอย่างเงี้ย
แม่นี่สุดยอดนะ
พี่ทำอะไรคะพี่ไม่ได้ทำค่ะ
ยกขาฟาดไปเลยกลางเรือ
เราก็รู้อยู่แก่ใจว่าเราทำหรือไม่ทำพูดออกมาได้หน้าอย่างนี้ได้ยังไงว่าเราไม่ได้ทำ
พี่พี่ทำอะไรคะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
พี่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ
ก็ไม่เป็นไรค่ะพี่เก่ง เข้าใจ
พี่ทำอะไรอะ
ถุงเก็บขี้หมามาพอดีเลย จะได้ใส่มือแล้วก็หยิบที่ทิ้งซะเลย
พี่ทำอะไรคะ
แต่บ้าน นี่ไงถุงเก็บขี้หมา เต็มเลยเพราะว่าหมาขี้ฉ่ำ มาทันเวลาพอดีอย่างก็รู้ใจ
ก่อนนะเนี่ยใจ
ฉันมันเกิดมาเป็นนางร้ายอยู่แล้ว
ก็ไปรษณีย์ว่าต้องทำอะไรต้องซื้ออะไรต้องซื้อใหม่สี่ใบนะ
เรื่องแค่เนี้ย มันขี้ปะติ๋ว ไหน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 เราก็รู้สึกว่าฉันเกิดมาเป็นนางร้ายอยู่แล้วนี่
แล้วแม่แม่ไปตอนนี้กลับตอนไหนวะไปอ่ะ
มันก็แปลกๆแหละ
ไม่ไม่แล้วใครเห็นกุญแจกับโทรศัพท์มั้งเนี่ย
วางตะกร้าให้คุณแม่ค่ะ
ฮะ
คุณเตรียมไว้ให้คุณแม่แล้วค่ะ
ไหนอะ
บนหลบ คุณแม่คะอยู่ตรงนี้ค่ะ
ชอบเสนอหน้านะเรานะมันไม่ใช่
คุณแม่ค่ะ
ไหนโอ้ยตายเลยเก่งจัง
ธรรมดานะ
คุณแม่คะทางนี้ค่ะ
เลียแข้งเลียขาเก่งจริงๆทำตัวเหมือนไม่เคยทำผิด
ที่สุดค่ะ นี่ค่ะคุณแม่
รักมากเลย
แต่แท้ที่จริงแล้วมันไม่ใช่ธรรมดา
อุ้ยดูนี่เหมือนนางมารร้ายเลยเหมือนในเหมือน
พี่ไม่เคยทำอะไรผิดค่ะ
โทษนะคะแม่เพอว่าหนูเกิดมาเป็นนางร้ายค่ะจะทำไมคะ
เหมือน สู้แม่ไม่ได้เลย
จ้า
แม่มาทีหลังดังกว่า
หน้าจอกับหลังจอหนูเหมือนกันนั่นแหละจ้า อะไรนะพูดว่าอะไรนะ
แม่ แม่มาทีหลังจะดังกว่า
นายเกินนะ
ลองไปหาหมอดูบ้างนะ
ไม่เลยค่ะหาหมอจิตเวชค่ะเพราะว่าเอายาคลายเครียดมากินไม่ได้บ้าแต่เอายาคลายเครียดมากิน
ไปไปรีบไปเพื่อนรออยู่ไปเหอะไปขอร้องไหว้แหละนะนะ
นี่เดี๋ยวก่อน เขาจะโดนไล่อ่ะบ้านฉันนะโดนไล่อ่ะ
เราออกไปใช้ชีวิตสนุกสนานของเราเถอะ
แม่ค่ะ
พี่ค่ะ
ไปเถอะ
งานนี้คุณผู้ชมครับเต๋าทีวีพูลโพสต์แฉอีกครั้งครับทำเอาชาวเน็ตหลายๆคนถึงกับตั้งตารอเผือกกันอย่างจริงจังเลยครับโดยคุณเต๋าทีวีพูลนะฮะได้มีการโพสต์ ไอ จี ว่าแม่นางร้ายตัวแสบโดนคดีความโทรไปหาแม่นางเอกให้ช่วยดีนะที่เขาอัดคลิปเสียงเอาไว้นอกจากนี้ครับยังมีการเขียนแคปชั่นไว้อีกว่าตอนนี้คลิปเสียงที่อัดไว้อยู่ในมือสื่อแล้วเตรียมปล่อยร้ายทั้งแม่ทั้งลูกใช้เงินเทาเราต้องเอาไปคืนเขานะแม่ เพจดังหลายเพจครับคุณผู้ชมฮะต่างตีกระแสข่าวนี้ครับอย่างเพจบันเทิงหน้าตุ๊ดเนี่ยก็ได้ออกมาระบุขอฟังคลิปเสียงและก็ยังมีการโจมตีไปที่เต๋าทีวีพูว่าเป็นการเต้าข่าวขึ้นมาหรือไม่ครับอย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมฮะก็ต้องมารอจับตาดูกันต่อไปนะครับว่าคลิปเสียงที่ทางเต๋าทีวีพูเนี่ยอ้างว่ามีอยู่ในมือเนี่ยมันจะมีจริงไหมครับรวมไปถึงแม่นางร้ายและแม่นางเอกเนี่ยจะหมายถึงคู่กรณีที่หลายๆคนเดากันไว้หรือเปล่ายังไงรอติดตามและคุณผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ